กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจเข้ามาดูทุกท่าน พบกับพวกเราทีมงาน JiRAPHATFilm วันนี้เราได้รับคอนเทนต์มาถ่ายทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า ติวเตอร์สายมโน และบุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกท่านนั้น เขาก็คือ ครูพี่ KHiNG เซนเซ บุคคลที่จะมาแสดงเป็นติวเตอร์ให้กับเราในวันนี้ ถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาจะดูเหมือนคนไม่มีความรู้ แต่ถ้าหากทุกท่านได้ลองสัมผัสดู จะได้รู้ว่าไม่มีความรู้อยู่จริงๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกัน ณ บัดนี้
ข้อสอบ onet วิชาภาษาไทย พ.ศ. 2561 วันที่ 4 มีนาคมครับ ข้อที่ 22 โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความต่อไปนี้ ใช่ครับ ให้ทุกคนเนี่ยขีดเส้นไว้เลยว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนข้อความครับ ข้อสอบแนวนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นบทความเรามา แล้วก็ให้เราวิเคราะห์ว่าผู้เขียนเนี่ยพยายามจะสื่ออะไรกับเรา แล้วก็มีจุดประสงค์อะไร ซึ่งจุดประสงค์ของเขาเนี่ยก็จะแฝงอยู่ในบทความนั้นๆ อยู่ที่ว่าเราจะอ่านแล้วเราเข้าใจจับประเด็นได้เลยหรือเปล่า ข้อสอบประเภทนี้จะเป็นข้อสอบให้เราวิเคราะห์อ่าน บทความก็จะยาวๆ ช้อยก็จะยาวๆ ถ้าเราอ่านแล้ววิเคราะห์ไม่เข้าใจ หรือยังวิเคราะห์ไม่ได้ในรอบแรกเนี่ย เราก็จะต้องกลับมาอ่านรอบ2 ซึ่งเสียเวลาในการทำข้อสอบข้ออื่นอย่างมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาวิเคราะห์ให้ดู แล้วก็ไปอ่านบทความกันเลย ไปกัน จากการศึกษาเกี่ยวกับรูปลักษณะขนาดและคุณภาพของเครื่องมือแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกจากบริษัทต่างๆ ที่ผลิตจากต่างประเทศที่นิยมใช้รักษาผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลหลายแห่ง ทำให้มีความเชื่อมั่นว่าวิศวกรไทยมีความสามารถพอจะผลิตเครื่องมือแพทย์ศัลยกรรมกระดูกให้มีคุณภาพทัดเทียมกับผลิตภัณฑ์ต่างประเทศ และยังสามารถผลิตให้มีรูปร่างลักษณะและขนาดเหมาะสมกับอวัยวะของผู้ป่วยมากกว่า จากบทความเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนสามารถจับประเด็นได้แล้วว่าบทความเนี้ยผู้เขียนเขามีจุดประสงค์อะไร เหลือแค่ไปอ่านช้อยแล้วก็ตอบครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปอ่านช้อยกันเลย ข้อ 1 เสนอให้คนไทยผลิตเครื่องมือแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกใช้เอง ข้อ 2 ชี้ความแตกต่างระหว่างเครื่องมือแพทย์ของไทยและของต่างประเทศ ข้อ 3 ต่อต้านการซื้อเครื่องมือแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกที่นำเข้าจากต่างประเทศ ข้อ 4 แนะนำให้ผู้ป่วยใช้เครื่องมือแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกที่ผลิตจากต่างประเทศ และข้อสุดท้าย ข้อ 5 อธิบายศักยภาพของวิศวกรไทยในการสร้างเครื่องมือแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูก ตอนนี้เราสมมุติว่าตัวเองเนี่ยยังจับใจความของบทความไม่ได้ ยังหาจุดประสงค์หรือประเด็นของบทความไม่ได้ ว่าผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไร เราจึงควรมาดูว่า keyword ของ choice แต่ละข้อเนี่ยมันเป็นแบบไหนเพื่อที่จะนำไปเปรียบเทียบกับบทความ อย่างข้อแรก ผมให้มันเป็นเสนอให้คนไทยผลิตใช้เอง เป็น keyword ของข้อแรกนะ คือข้อที่ 1 ส่วนข้อ 2 เนี่ย keyword ก็คือชี้ความแตกต่างของไทยกับของต่างประเทศ ก็คือบอกความแตกต่างของอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยแหละ เปรียบเทียบกันระหว่างของไทยของต่างประเทศ และข้อที่ 3 คือต่อต้านไม่ให้ซื้อหรือนำเข้าอุปกรณ์ตัวนี้จากต่างประเทศ นี่คือ keyword ของข้อที่ 3 และข้อที่ 4 keyword ก็คือแนะนำให้ผู้ป่วยใช้อุปกรณ์จากต่างประเทศ นี่คือ keyword ข้อที่ 4 และ keyword ข้อสุดท้ายครับ คืออธิบายศักยภาพของวิศวกรไทย keyword ทั้ง 5 ข้อนี้เราจะนำไปวิเคราะห์ในบทความอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้จด keyword ไว้เนี่ย เราจะจำไม่ได้ โดยส่วนตัวนะ ผมเป็นคนที่จำไม่ค่อยได้ ขี้ลืมอะว่าง่ายๆ ก็เราไปอ่านบทความกันอีกรอบหนึ่ง จากการศึกษาเกี่ยวกับรูปลักษณะขนาดและคุณภาพของเครื่องมือแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกจากบริษัทต่างๆ ที่ผลิตจากต่างประเทศที่นิยมใช้รักษาผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลหลายแห่ง ข้อความตรงส่วนนี้เนี่ยเขากำลังจะเกริ่นว่าโรงพยาบาลหลายแห่งในไทยเนี่ยนิยมใช้เครื่องมือตัวนี้ที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งก็เป็นแค่การเกริ่นเฉยๆ ยังไม่เจอจุดประสงค์ของผู้เขียนแต่อย่างใด ยังไม่เจอคำหรือ keyword เลย แต่ต่อจากนี้ครับทำให้มีความเชื่อมั่นว่าวิศวกรไทยมีความสามารถพอจะผลิตเครื่องมือแพทย์ศัลยกรรมกระดูกให้มีคุณภาพทัดเทียมกับผลิตภัณฑ์ต่างประเทศ และสามารถผลิตให้มีรูปร่างลักษณะขนาดเหมาะสมกับอวัยวะของผู้ป่วยมากกว่า คำว่าทำให้มีความเชื่อมั่นว่าเนี่ย มันหมายความว่ายังไง เราเป็นแค่ผู้อ่านเราก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นอะไรในบทความอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นว่า วิศวกรไทยเนี่ยจะผลิตได้เหมือนกับต่างประเทศ หรืออาจจะดีกว่า แต่อยู่ดีๆเนี่ยคำนี้ก็โผล่ขึ้นมาในบทความ จึงทำให้เราเนี่ยสามารถ มโนอนุมานไปได้ว่า ประโยคนี้ เป็นประโยคที่ผู้เขียนเขาคิดขึ้นเอง เป็นประโยคที่ผู้เขียนบอกว่า เฮ้ยผมเนี่ยเชื่อมั่นว่าวิศวกรไทยเราก็ทำได้นะ ผลิตได้ดีด้วย เหมาะกับคนไทยกว่าด้วย ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าผู้เขียนเนี่ยมีจุดประสงค์บอกว่าอยากจะให้วิศวกรไทยเราผลิตอุปกรณ์ศัลยกรรมกระดูกใช้เองไปเลยนะครับ เมื่อเรานำจุดประสงค์ของ ผู้เขียนจากบทความไปเปรียบเทียบใน choice แต่ละข้อที่เราได้ทำการ mark keyword ไปแล้วเนี่ย ข้อ 1 บอกว่าเสนอให้คนไทยผลิตอุปกรณ์ใช้เอง ซึ่งคนไทยในที่นี้เนี่ยก็คือวิศวกรไทยนั่นแหละครับ ข้อ 1 จึงเป็นการเสนอให้วิศวกรไทยผลิตอุปกรณ์ตัวเนี้ย ใช้เองไปเลยเนาะ ซึ่งข้อ 1 ใกล้เคียงกับจุดประสงค์ของผู้เขียนมากๆเลย แต่เราก็ขอเก็บไว้ก่อน เราจะไปวิเคราะห์ในข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่าชี้ความแตกต่าง อุปกรณ์ตัวนี้ของไทยกับของ ต่างประเทศ อุปกรณ์แพทย์สิ ในบทความนะเขาบอกแค่ว่าโรงพยาบาลหลายแห่งมีการใช้อุปกรณ์ศัลยกรรมกระดูกในโรงพยาบาล มาก แต่ว่าไม่ได้มีการบอกว่าความแตกต่างของอุปกรณ์ของไทยกับของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอย่างไร ดังนั้นข้อ2เนี่ยจึงไม่ปรากฏในบทความแน่นอน ส่วนข้อ 3 คือต่อต้านการซื้อหรือนำเข้าอุปกรณ์ตัวนี้จากต่างประเทศ บทความบอกแค่ว่าโรงพยาบาลหลายแห่งใช้ คนไทยวิศวกรไทยเราก็น่าจะผลิตได้ แต่ไม่ได้ต่อต้านเลยว่าไม่แนะนำให้นำเข้าไม่แนะนำให้ซื้อ ดังนั้นข้อ3เนี่ยจึงยังไม่เจอในบทความ ส่วนข้อ 4 แนะนำให้ผู้ป่วยใช้งาน ก็ไม่ได้พบในบทความเหมือนกัน เพราะว่าบทความบอกแค่ว่าโรงพยาบาลหลายแห่งใช้ วิศวกรไทยเราก็น่าจะทำได้ ดังนั้นการที่บอกว่าแนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยใช้อุปกรณ์ตัวนี้จากต่างประเทศเนี่ยจึงไม่ปรากฏ ในบทความเหมือนกันครับ ส่วนข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย บอกว่า อธิบายศักยภาพของ วิศวกรไทยว่าสามารถผลิตอุปกรณ์ตัวนี้ได้อะไรอย่างนี้ ข้อนี้เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับจุดประสงค์ของ ผู้เขียนมาก ติดตรงที่ว่าข้อ 5 เนี่ย มีคำว่าอธิบายครับ อธิบายศักยภาพของวิศวกรไทยเนี่ย คือในบทความผู้เขียนบอกแค่ว่าวิศวกรไทยเรา สามารถผลิตได้ น่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่าสัดส่วนเราน่าจะได้กว่าอะไรอย่างนี้ คุณภาพน่าจะดีทัดเทียมกัน แต่ว่าไม่ได้มีการอธิบายคุณสมบัติหรือศักยภาพของวิศวกรไทยเพิ่มเติมเลย ว่าทำไมวิศวกรเนี่ยสามารถผลิตได้ ดังนั้น ข้อ 5 ช้อยข้อที่ 5 นะ ก็ยังไม่ใช่ครับ จึง ตัดออกไปได้เลย ส่วนข้อที่ 4 แนะนำให้ผู้ป่วยใช้อุปกรณ์เนี่ย ก็ยังไม่ใช่ ตัดออกไปได้เหมือนกัน ข้อที่ 3 ต่อต้านการซื้อหรือนำเข้า ก็ยังไม่ใช่ครับ ตัดออกไปได้เช่นกัน 2 ที่บอกว่าชี้ความแตกต่างอุปกรณ์ไทยกับของต่างประเทศก็ยังไม่ใช่ ตัดออกไป ดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดจึงเป็นข้อที่ 1 ครับ เสนอให้คนไทยวิศวกรไทยผลิตอุปกรณ์ใช้เองไปเลย ใกล้เคียงกับจุดประสงค์ของ ผู้เขียนมากที่สุดหรือแทบเป๊ะเลยก็ว่าได้เนาะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจึงตอบข้อที่ 1 เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ลองวิเคราะห์ choice แต่ละข้อโดยการให้ keyword ของมันไว้เนี่ย เมื่อเราอ่านบทความและจับประเด็นได้ว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนนั้นคืออะไร เราก็นำมา เปรียบเทียบกับ keyword ของ choice ที่เราได้ให้ไว้ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเมื่อเราได้ทำการวิเคราะห์แล้ว ปรากฏว่าข้อนี้เนี่ยง่ายมากๆ เพียงแค่เราจับประเด็นว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนเนี่ยเขาพยายามจะสื่ออะไรกับเรา คือข้อสอบประเภทนี้เขาจะให้บทความที่ยาว choice ที่ยาวมาให้ การอ่านของเราเนี่ยควรที่จะอ่านเพียงแค่รอบเดียว แล้วก็จับประเด็นได้เลยว่าผู้เขียนเขาสื่ออะไร จุดประสงค์เขาคืออะไร ดังนั้นถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลากับการมานั่งวิเคราะห์ข้อสอบข้อนี้นาน แล้วเปลืองเวลาในการทำข้อสอบข้ออื่นเนี่ย ก็มีวิธีเดียวคือฝึกฝนแล้วก็ทำข้อสอบแนวนี้บ่อยๆ จะช่วยให้การอ่านและการวิเคราะห์เรานั้นเร็วขึ้น รวมถึงวิชาอื่นๆด้วยไม่จำเป็นว่าจะเป็น แค่วิชาภาษาไทยข้อสอบข้อนี้ แต่การฝึกทำข้อสอบในวิชาอื่นๆเนี่ยจะช่วยให้เราวิเคราะห์จับประเด็นแล้วก็หาคำตอบได้เร็วขึ้น ไม่เสียเวลาในการทำมาก ครับสำหรับวันนี้ การเฉลยข้อสอบ onet วิชาภาษาไทยข้อที่ 22 ของเราก็จบลงกันเพียงเท่านี้ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอยากจะถามผมเนี่ยก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบให้ หรือจะพิมพ์ติชม กันเข้ามาก็ได้ครับ ในคลิป ต่อๆไปผมจะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด วันนี้ก็จบลงแล้ว คลิปหน้าผมจะมาเฉลย onet GAT PAT 9 วิชาสามัญ ข้อไหนวิชาอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ พี่ KHiNG เซนเซขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ